นมัสการหลวงพ่อหลวงพ่อจะจะมีข้อคิดแล้วก็มีแนวคิดที่จะทำสิ่งสิ่งนี้ต่อไปอย่างไรครับเชิญนิมนต์ครับ
คือตอนนี้ก็ เรา เอ่อตั้งเป็นชมรมและเป็นกลุ่มเป็นก้อนของเราขนาดเล็กๆนะ
ครับ
ก็คือ ทั้งภาคีเครือข่ายของเรา โดยเฉพาะอสม
ครับผม
แล้วก็ประธานชุมชน เอ่อในเขตเนี่ยนะ
ครับ
ประชาชนทั้งหลาย และภาคีเครือข่ายก็ เอ่อเริ่มรับทราบแล้วเริ่มรับทราบว่า สมุนไพร ที่เรากำลังดำเนินการให้อยู่เนี่ย มันเป็นประโยชน์มากมาย เขาเหล่านั้นก็กำลังที่จะได้ไป ช่วยกันเสาะแสวงหา แต่ละสิ่งแต่ละส่วนที่ ที่ที่จะต้องมาใช้ เป็นเครื่องประกอบตรงนี้นะเขากำลังไปดำเนินการแล้วก็
ครับ
กำลังประชาสัมพันธ์
ครับ
ไปสู่ภาคีเครือข่ายแต่ละที่แต่ละแห่งว่า
ครับ
เอ่อใครมีอะไรอย่างไรไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสมุนไพร เอ่อทั้งส่วนของอุปโภคบริโภคอะไรที่จะได้นำมาได้
ครับ
เราก็จะได้นำเอามา แล้วก็มาตั้งอยู่ที่ศาลาการเปลี่ยนชั้นล่างของวัดดอนใหญ่นี่แหละ
ครับผม
เพื่อที่จะได้แจกจ่าย ให้กับตัวแทนนะ
ครับผม
เออแจกจ่ายให้กับตัวแทนมารับไปนะ
ครับผม
ไม่ใช่แจกจ่ายประชาชนให้มานะไม่ใช่นะ
ครับผม
จะมีตัวแทนก็คือเอ่อของอสมก็ดีหรือของตัวแทนชุมชนแต่ละชุมชนก็ดี
ครับ ครับ
ในเขตของเราเนี่ยนะ
ครับ
มารับเอาไป
ครับ
มารับเพื่อที่จะได้ไปแจกจ่ายให้แต่ละหมู่บ้าน
ครับ
ที่ได้รับผลกระทบกับโควิดในขณะนี้เวลานี้นะ
ครับ
ให้ไป ให้ให้ทั่วถึงทุกครัวเรือน
ครับผม ครับผม
ที่ได้รับผลกระทบอยู่นะ
ครับ
นี่ก็พยายามที่จะช่วยเหลือกันอยู่
ครับ
ส่วนของคณะสงฆ์แล้วก็ ภาคีเครือข่ายหมู่ที่หมู่ที่ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
ครับ
นะนี่นะในเขตของส่วนของเอ่อเอ่อคลองแปดนี่นะก็เริ่มที่จะ
ครับผม
พูดคุยกับผู้ใหญ่บ้านทุกๆผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ในส่วนของ สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลแล้วก็นายกก็กำลังจะ ประสานงานกันอยู่ว่า
ครับ
อะไรที่เราจะทำให้ได้อะไรที่จะช่วยเหลือ เบื้องต้นนะเป็นเบื้องต้นนี้
ครับ
สามารถที่จะได้ช่วยเหลือได้แล้วก็ประชาชนคนที่ได้รับออกไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเขาได้
ครับ
ผลในระดับหนึ่งนะ
ครับผม
ในผลระดับหนึ่งว่าเมื่อ มนุษย์เราด้วยธรรมชาติมันเกิดขึ้นด้วยธรรมชาติและธรรมชาตินี่แหละมันจะบำบัดได้
ครับผม
เพราะนั้นแล้วก็บำบัดได้ ได้ระดับหนึ่งไม่ใช่ไปคุยว่าเออนี่มันต้องหายเด็ดขาดนะไม่ใช่แต่ว่ามันเป็นปฐมเบื้องต้นไว้ก่อน
ครับ ครับผม
เพื่อที่จะได้ช่วยเหลือบรรเทาทุกข์
ครับ
ให้กับประชาชนที่ระหว่างรอ
ครับ
ระหว่างรออยู่นี่เขาจะได้ ได้รับ สิ่งส่วนเหล่านี้เพื่อจะยังประโยชน์แล้วก็ปลอดภัย ในที่สุดเราก็จะได้ก้าวข้ามวิกฤตการณ์นี้ไปด้วยกัน
ครับ
ขอเจริญพร
ครับเอ่อหลวงพ่อสามารถคาดว่าจะเริ่มได้เมื่อไหร่ผมจะได้เชิญท่านหมอมานพมาร่วมเปิดด้วยครับ
ก็ตอนนี้เนี่ย ตอนนี้ก็ก็กำลังจะทำป้ายแล้ว
ครับผม
กำลังจะทำป้ายกำลังจะทำป้ายเป็นส่วนของ เอ่อเอ่อโครงการนะกำลังกำลังดำเนินการอยู่ของมานะแล้วก็
ครับผม
ของพวกเราทั้งหลายนี่แหละ
ครับ
ในชุมชนเนี่ยนะกำลังทำทำป้ายแล้วคาดว่าในวันสองวันเนี่ย
ครับ ครับ
วันสองวันนี้ก็จะเริ่มแล้ว
ครับผม
แต่ว่าถ้าหากว่าเริ่มแล้วจะเปิดวันไหนอย่างไร ก็จะได้แจ้งข่าว
ครับ
บอกกล่าวกับพวกเราอีกครั้งนะ
ครับผม โอเคครับหลวงพ่อนมัสการ
สาธุสาธุสาธุ
ครับผม